ยินดีต้อนรับเข้าสู่ City Spark Channel
ช่องที่รวบรวมสินค้าอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องมือช่างแบบครบวงจร
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชม สินค้าที่คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้ที่เราจะนำมารีวิวก็คือพี่บิ๊กเบิ้มเน่
ครับผม อ๋อ
รูปร่างกำยำแบบนี้ เห็นสีเขียวแล้วจะต้องนึกถึงแบรนด์
K-Kable นั่นเองครับผม
แน่นอนค่ะและแบรนด์ K-Kable เราจะนึกถึง
เครื่องมือช่างอ่า
อ่า ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าในกล่องนี้ค่ะพี่บิ๊กเบิ้มเรามีเครื่องมือช่างชนิดไหนเราไปดูกันค่ะ
ไปดูกันเลย
มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยครับ หนึ่ง ตัวคีมย้ำหางปลาไฮดรอลิก สอง แบตเตอรี่ สอง ชุด สาม อุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่ง ชุด และ สี่ ด้ายทั้ง แปด เซต ข้อมูลทางเทคนิค แรงย้ำ ห้าสิบ กิโลนิวตัน พิกัดการย้ำ สิบถึงสองร้อยสี่สิบ สแควร์มิล ระยะเคลื่อนที่หัวย้ำ สิบสอง มิลลิเมตร จำนวนการย้ำต่อการชาร์จ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง เวลาในการย้ำ สามถึงหก วินาที ขึ้นอยู่กับขนาดของสาย แรงดันและความจุแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน สิบแปด โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์อาวร์ น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ สองจุดหก กิโลกรัม แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ระยะในการชาร์จ ประมาณ สี่สิบ นาที กล่องบรรจุเป็นกล่องแบบพลาสติก คุณสมบัติ หนึ่ง ออกแบบสำหรับการติดตั้งตัวเชื่อมต่ออลูมิเนียมและทองแดง สอง ปั๊มไฮดรอลิกพร้อมวาล์วนิรภัยตัดอัตโนมัติ ป้องกันแรงดันเกิน สาม การใช้งานชุดไฮดรอลิกสามารถถอยกลับตำแหน่งเดิมอัตโนมัติ เมื่อการย้ำเสร็จสิ้น สี่ หัวคีมปรับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สะดวกต่อการใช้งาน ห้า หลอดไฟ แอล อี ดี แจ้งเตือนเมื่ออุปกรณ์ทำงานผิดปกติ และ หก ระบบป้องกันของเครื่องมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิเกิน หกสิบ องศา มาดูการสาธิตการย้ำหางปลายุโรป ใส่แบตเตอรี่เข้ากับคีมย้ำไฮดรอลิก ใส่หัวได นำหางปลาที่เตรียมไว้ใส่เข้ากับสายไฟ ใส่หางปลาที่เตรียมไว้สักครู่ให้ตรงกับบล็อกไดด้านบน กดสวิตช์แล้วรอสักครู่เพื่อให้เครื่องทำงาน เมื่อการย้ำเสร็จสิ้น ไดจะถอยกลับตำแหน่งเดิมโดยอัตโนมัติ เป็นไงกันบ้างครับผม ตอบโจทย์ท่านผู้ชมกันบ้างไหมครับผม
แน่นอนแหละน้องเอกก็ต้องตอบโจทย์กันบ้างแหละคุณผู้ชมที่ใช้ตัวนี้เนาะคุณผู้ชมค่ะเป็นไงคะครบจบในกล่องเดียวเลยนะนึกถึงเครื่องมือช่างอย่าลืมนึกถึง
อ่า
K-Kable ค่ะ
ใช่ครับผม
วันนี้เราสองคนขอฝาก Brand K-Kable แบรนด์นี้ไว้ด้วยนะคะสนใจสินค้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะตามช่องทางหน้าจอนี้เลยและเราสองคนนะคะจะหาสินค้าดีๆมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูในรอบหน้ากัน
อ่าครับ ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ